ครับสำหรับวันนี้ก็มา ทำเมนูต้มแซ่บขาหมูนะครับ เราเอาหมูมา จากขานะครับนะขาหน้าขาหลังนะครับ เราหั่นออกมาจากขานะครับให้เหลือแต่ เนื้อกับหนังนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ หั่นเรียบร้อยก็เอามาลวกนะครับ ลวกน้ำเอาเลือดออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ รากผักชีนะครับ มาคั่วก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้หอม แล้วก็เรานำเนื้อหมูที่ เราทำ กับเนื้อหมูแบบนี้นะครับมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ที่เราลวกไว้ เพราะว่าจะ น้ำจะได้ใสนะครับเพื่อนๆเลือด จะได้ออกให้หมดนะครับ เลือดที่ติดมากับเนื้อหมู ก็จะทำให้น้ำซุปเราใสขึ้นนะครับ นี่ครับ หั่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน จน ได้กระทะหนึ่งพอดีนะครับ นี่ จากนั้นเราก็เตรียมเครื่องปรุงได้เลยนะครับ เราก็เตรียมเครื่องปรุงนะครับ นี่ใส่เกลือเข้าไปนะครับ ช้อนครึ่งนะครับเพื่อน แล้วก็ ผงชูรสนะครับ อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ ผงชูรสแป้งนัว ใส่เข้าไปคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับรสดี นะครับชักครึ่งช้อนนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่น้ำปลา เข้าไปสัก2 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็เราก็ ฉีกใบมะกรูดที่เหลืออยู่นะครับ โรยหน้าเข้าไป นี่ครับ ฉีกใบมะกรูด จะได้มีกลิ่นหอม ระเหยแล้วก็มีพริกนะครับพริกแห้งคั่ว เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับพริกแห้งคั่ว จากนั้นเราก็มาหักใส่เลยนะครับ เพื่อเอาความเผ็ดร้อนแล้วก็กลิ่นหอม ของพริกแห้งนะครับ ที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะครับ นี่ เราใส่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ความเผ็ดก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่ผมใส่ประมาณ 10 เม็ดนะครับนี่เพื่อ เพิ่มอรรถรสนะครับ ความเผ็ดร้อน แล้วก็ จะมีกะเพราอีกนะครับ กะเพรา แล้วก็ผักนะครับสำหรับผักที่โรยหน้าก็ เป็นผักชีใบเลื่อยนะครับ หอมเปรย์นี่นะครับ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็มีกะเพราก็เพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนนะครับ นี่จานนี้รับรองว่า แซ่บนะครับ เราก็ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยนะครับเพื่อนจน ดูว่าหมู จะนิ่มแล้วก็ จากนั้นก็ชิมดูนะครับรสชาตินะครับ ถ้าไม่ ได้ดั่งใจก็ เติมใหม่ก็ได้นะครับ ส่วนจะเอาความเปรี้ยวจาก มะขามก็ได้นะครับ ความเปรี้ยวจากมะขามจะทำให้กลมกล่อม กว่ามะนาวนะครับ เอาใส่ทั้งสองอย่างก็ได้นะครับเพื่อน ใส่ทั้งมะนาวแล้วก็ตัดด้วย มะขามเปียกนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็มาหั่นหอม เปไว้นะครับ ผักชีใบเลื่อย หั่นผักไว้นะครับ ก็ต้นหอม ครับ เราหั่นต้นหอมพักไว้ในถ้วยรอนะครับเอาไว้ตอน ขาหมูเราสุก ทั้งหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆจะไปใส่ตอนที่ต้มนะครับเพราะว่าจะทำให้ ผักที่เรา ใส่ลงไปมันจะช้ำก่อนนะครับดูไม่น่าทาน นี่ครับใส่ต้นหอมเข้าไป นะครับหั่น ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาไว้โรย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต้นหอม หั่นแล้วก็พักไว้เหมือนเดิมครับ นี่คือกะเพรานะครับเพื่อนๆ กะเพราบ้านเรากะเพราแดงกะเพรา ขาว ครับใช้ได้หมดนะครับสำหรับต้มแซ่บขาหมูเนี่ย เข้ากันมากๆนะครับ ขาดไม่ได้นี่คือ3อย่างนะครับขาดไม่ได้มะขามเปียก พริกแห้งคั่วแล้วก็ใบกะเพรานะครับ นี่คือครับ ต้มแซ่บของ วันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนทำตามนี้ก็จะได้ กับแกล้มชั้นดีเลยนะครับกับข้าว นี่คือมะขามเปียกนะครับเพื่อน ต้อง ดูด้วยนะครับมะขามเปียกว่า เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำผักชีฝรั่ง ที่หั่นไว้แล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็กะเพรา ใส่ลงไปเลยนะครับตอนนี้นะครับ โรยหน้าเข้าไปนะครับ ไม่นานนะครับเพื่อน ใส่ไปไม่นานแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เตรียมข้าวเสิร์ฟได้เลยนะครับเพื่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม